ตร 138 บาทค่ะ ผู้ใดที่ทันได้เข้ากลุ่มเด้อค่ะก็ฝากเข้าเลยเด้อค่ะ
สิพาพ่อแหลมไปหาปลามื้อใด
ยามใดว่างก็ไป
ได้หยังมาฝากพ่อแหลมมื้อนั้น
มื้อนั้นได้หลายอย่างอยู่ค่ะ
อ๋อพ่อก็มาบ่มื้อนั้น
มาค่ะ ยายก็มาแม่
ยายก็มา แล้วเรียนท่านได้จบยังนี่เรียน
ตอนนี้เรียนการศึกษานอกระบบค่ะ
อืมคนระบบ การศึกษานอกโรงเรียน ไม่ใช่นอกระบบ
เป็นกำลังใจให้น้อง <laughs> นอกระบบ
มันนอกระบบไม่ใช่เงินกู้นะ <laughs> มันเงินกู้
น้องสวย
เนี่ยน้องสวย ผมดูทุกวันนะ
จริงไหมพ่อ
สวยมากเลย แล้วมันก็ดื้อไหม จะไปพังประตูห้องพ่อแหลมเลยสองคนเลย
กวนตลอด
กวนตลอดกวนชอบกวนพ่อแหลม
สาวแบบงามเลยนะ
พี่ฟ้าใส
ฟ้าใสลูกสาว
สวัสดีครับ อาฝากน้องหมิวด้วยละครับผมน้องหมิวชนทิชาหมิวชนทิชาเนาะ
แม่
น้องหมิวชนทิชา โอ้นี่จ้าเออนี่ไงมาแล้วยืนคู่กันหน่อยแล้วโอ้ยคู่กันหน่อย ยืนคู่กัน โอ้ยจะเพิ่ม <laughs> จะขึ้นดันบ้านเรา
อาจจะยัง
โอ้ยเดี๋ยวที่
สวย
ไม่อยู่นิ่งนะ
โอเค เดี๋ยวขอกล้องเราด้วยนะ
เอาเลยเอาเลย
เด้งเลย
จะมาครับโอเคน้อง อย่ายิ้มแห้ง พูดทาบ เอ้ยยิ้มเบาๆ เออลองดู
อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับใครๆอยากเจอ สาวสาวสวยๆ สองของ138 บาท บัญชี คุณกำลังใจครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ กำลังสีดังสวัสดีครับป้า ปูดนาเสือว่าอายุ20 กว่าปี
โอ้ยพ่อ13
13ปีน่ะ
แม่
โกงอายุมากเหรอ
อาจจะยัง
เพลงก็คือกับแก๊สแล้วนี่
เฮ้ย
ท่านอยู่น้ำแบบนี้อะไร พี่ว่า มีประดุดรถแห่นี่
ที่ไปโดนแล้วแพ้
เอา action ปกติก่อน
แล้วแพ้มันกับแก้ม
หยุดสิ
เห็นเด็กนอนเราก็ได้เนาะ
อีหยังก็
แรก
เห็นเด็กหน่อยบ่ได้เห็นเด็กหน่อยผู้ชายบ่ได้ก็เท่า
เออ
หน้าตาดีด้วยนะ
พี่วัดพี่วัดมาถ่ายเร็ว
นี่นี่นี่เธอแพ้นี่นี่วัด
ให้เป็นคนแต่งให้นะเต้ คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ชื่นใจ บัตรหมื่นหนึ่งกับสิเมาสื่อ
บัตรเมา
จะซื้อตัว VIP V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  I P จำได้กับสิซื้อ
เขาจะกอง
วันใหม่อยู่ไหนอะ
ว่าไม่ถึงว่ากองก็ยอมที่หนาสนาม
ข้างๆพี่วัดก็ได้จะได้ไม่
บอลแล้ว
น้องตื่นเต้น
เป็นเต้นเหรอ เป็นเพราะกล้องเยอะหรือเป็นเพราะนี่อย่าง
ก่อนให้กำลังใจก่อนตื่นเต้น
ให้กำลังใจให้กำลังใจน้องหน่อย
เป็นเพราะแบบ
ตีมันไว
เก่งเหรอ ไปเรื่อยๆเลยไม่เราไม่ได้ประกวดลูกทำให้มันสบายๆไปเลยผิดถูกไม่มีผิดถูกเอาที่เป็นของหนูเลยจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นไม่มีงาน
เมีย
ก่อนลูกชาย ตอนแรกจะทำแตงโมนะ พอเจอน้องหน่อยเริ่มต้องแตงโมเลย หยอกหยอก พี่ไม่พูดผสมแบบ บางทีเป็นแห้งแล้วล่ะ พี่โอนให้เดี๋ยวนี้มือหนึ่งมากมาก
หนูเอียงออกมาเอียงออกมา โอเคสวย
10,000ค่าตัว
ไม่ล่ะพอโอนให้มือหนึ่งเดี๋ยวนี้นะ ขอเป็นแห้งซะละ
พับแก้มออกมา โอเค แล้วหันตัวเข้ามา โอเค
จะถ่ายคู่กันบ่ เออ รีบก็รีบกันมาเร็วๆ จะถ่ายให้มา เออ ไปเร็วๆ จะต้องมีเก็บไว้ตัวเนาะ เอาเป็นภาพก่อนนะเอง
ข้างนี้กอด กอด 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 กอดเข้าไป กอดเข้ามานี่
ครับ เริ่มนะครับ
หลังตรง แอนอกขึ้นมา แอนอก
วิดีโอนะ
โอเค สวย เอามือข้างนี้ตั้งนิดนึง โอเคครับ
โอ้ เจอกันแล้ว
เข้ากันแล้ว
ตอนแรกเป็นแฟนคลับแตงโมแหละ พอมาเจอน้องหนุ่ยลืมแตงโมไปเลย
แตงโมก็เลยแพ้เลยเหรอ
แพ้เลย
โอเค ทีนี้ ทีนี้หนูฟ้อนเดี๋ยวผู้ชายพี่บอกอีกที เอาลงอีกค่ะ เอาลงอีกเยอะๆ
หลังหักไปเลย
ไม่ ไม่ หนูยืนตรงนี้แหละ เอาขาข้างนี้ขึ้น ใช่ ใช่ ถูก โอเค โอเค หนูครับ เอาบันใหม่ หนูเหยียบเข้าไปอีกนิดนึง โอเค ให้ใกล้กันที่สุด โอเค สวย มือ
เหนื่อย
ขอเต็มตัวอีกรูปหนึ่งค่ะ ยืนคู่กันเหมือนเดิม เดี๋ยว โอเค สวย หนึ่ง สอง
ใส่ก็จะบ่เปลี่ยนเยอะเทียนนี่ล่ะ
เอาค่อยบักโดนนึงเขาก็สิได้เปลี่ยน
คือแต่งตัวแล้ว เอ้า น้องเจ๊ โอเคครับผม